ครับทุกคนครับวันนี้นะฮะเราจะพามาที่แปลกๆไม่ได้แปลกหรอกแต่ว่าคนไทยเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่อาจจะนิยมก็ได้นะเพราะว่ามันตรงนี้เป็นที่เหมือนแบบว่าร้านซักผ้าครับแต่ว่าเป็นร้านซักผ้าอัตโนมัตินะฮะที่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ใช้คนแต่ว่าเราต้องมารอเองอะไรเงี้ยก็ข้างในนี้นะก็มีหลายๆอย่างนะก็มีทั้งซักผ้านะฮะแล้วก็เอ่ออบแห้งนะฮะเดี๋ยวไปพาไปดูข้างในกันดีกว่าตรงนี้แดดเปรี้ยงมากเลยมันแสบตาวันนี้ผมเอา ไอ้นี่มาซักนะเอาผ้าผ้าม่านผ้าม่านมาซักเพราะว่าหนึ่งหนึ่งปีแล้วยังไม่ได้ซักเลยอ่ะ <laughs> สกปรกไหม
聞いたな。
หนึ่งปีนะฮะ ตรงนี้เขาก็ก็มีหลายๆอย่างนะนี่อย่างเช่นเขาก็จะเขียนเลยอันนี้คือคือเครื่องซักใช่ครับ
ใช่
เครื่องซักอ่ะแล้วสีชมพูกับสีนี้ไม่เหมือนกันตรงไหน
อันนี้ ได้น้อยอ่ะ ได้น้อยเหรอแปดกิโล
อ๋อแปดกิโลอ๋อนี่ไงทุกคนคือตรงเนี้ยยังมีเขียนว่าอันนี้ซักได้แปดกิโลส่วนเครื่องสี เขียวอ่ะสีเขียวเนี่ยจะซักได้สิบห้ากิโลนะฮะสิบห้ากิโล
เขียว สิบห้า
อ่า อ่าส่วนมากเขาก็จะเขียนไว้ด้วยว่าอย่างเช่นเครื่องสีชมพูเนี่ย
洗濯と乾燥で、
อ๋อหกสิบห้านาที
はい。
อ๋อหมายความว่าหมายความว่าในเครื่องนี้ สามารถที่จะซักแล้วก็อบแห้งได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
คือแปดกิโลนะครับถ้าใครถ้าใครอยากจะซักด้วยอบแห้งด้วยหกเอ่อมันจะใช้เวลาทั้งหมดหกสิบห้านาทีนะฮะ แล้วก็ราคา หนึ่งพัน เยนนะฮะ หนึ่งพัน เยนก็มาสามร้อยบาทบ้านเรานะ
อืม
สามร้อยบาทแล้วทำไมอันนี้ก็อันนี้ก็เซนตากุเหมือนกันอันนี้ก็ซักผ้าเหมือนกันอันนี้ก็อบแห้งเหมือนกันแต่ทำไมห้าสิบห้านาทีแล้วถูกกว่าอย่างครับ
ดูอันนี้ดี
อันนี้คืออะไรคอร์สสองเหรอเขียนว่าคอร์สสองนะ
อืม ว่าこれ多いが少ない、一番少ないでしょ、これは。で、普通、多いによって値段が変わる。
อ๋อ อ๋อมัน หมายถึงว่าผ้าตัวผ้ามันใช่ไหม
ใช่
แบบว่าจำนวนผ้าใช่ไหมหมายความว่าถ้าคุณใส่ผ้าไปเต็มแปดกิโลเลยอะแต่ว่าคุณเอาแค่
ใช่
เอ่อสี่สิบห้านาทีอย่างเงี้ยเอาถูกที่สุดอะ มันก็จะไม่แห้งไงใช่ป่ะมันจะไม่แห้งแล้วมันก็จะ มันก็จะไม่แห้งทั้งหมด แล้วมันก็จะไม่สะอาดทั้งหมดด้วยใช่ไหมครับนะฮะก็ใส่เยอะมันก็จะไม่ได้คือใครมาโกงมันก็มันก็จะไม่แห้งไง
ใช่ใช่
เออแต่ว่าถ้าทุกคนคิดว่าแปดร้อยมันคือมันต้องดูจำนวนเราเองอะนะว่าแบบเราก็ไม่ชินอะนะมาตอนแรกเราก็ต้องชั่งน้ำหนักเองอะแบบยกดูว่าอันนี้ประมาณกี่กิโลอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เราก็ทำตามเขาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
อันนี้มีเครื่อง ตรงนี้คือเขาดีอย่างตรงเขาแบบเขามีเครื่องอันนี้อ่านว่าเรียวไกนะฮะ
はい。
ก็คือ ก็แลกเงิน
うん。
แลกเงินนะ สมมติว่าเราไม่มีเหรียญใช่ไหม เราไม่มีเหรียญใช่ไหม เรามีพันเยนเงี้ย เราก็สอดไปพันเยนปุ๊บ เขาก็จะให้เหรียญหนึ่งร้อยเยนมาสิบเหรียญนะฮะ ก็เป็นเครื่องแลกเงิน ดีนะ บริการนะ นี่ก็เป็นอะไรกัน
カード。
ใช้ credit card เหรอ แต่เหมือนตอนนี้มันเสียอยู่เนาะ
うん、ใช้ไม่ได้เหรอ
อืม นะฮะ อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าใหญ่ขึ้นมาอีกนะ ใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้เป็นแบบยี่สิบห้ากิโลเลยค่ะดูดิ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากิโลนะฮะ อันนี้แปดนาทีหนึ่งร้อยเยนใช่ไหม
อืม
แปดนาทีหนึ่งร้อยเยนก็คือการเอ่อซักผ้าเหรอ
แห้งนะ
เอาอบแห้ง
โอเค
อบแห้งแปดนาทีหนึ่งร้อยเยนนะฮะ เนี่ยในสิบสี่กิโล ไอ้เครื่องนี้สิบสี่กิโลนะ
อืม
นี่เครื่องเล็ก สิบสี่กิโลเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เออไอไอพวกที่ปูนอนผ้าห่มอะไรพวกเนี้ยได้กี่อัน ได้กี่อัน ได้กี่ ได้กี่อันอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วจะครบสิบสี่กิโลพอดีใช่ไหม
อืมใช่
อืม ก็ดีนะ เครื่องอบแห้ง นี่ให้ดูข้างใน เออ เห็นไหม นี่ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ก็เขาก็จะหมุนให้อบแห้งไปใช่ไหม
ใช่
อืม ก็ดีนะ คือแล้วมันมันมีทุกที่ด้วยนะ ในญี่ปุ่นอ่ะ
そうだね、ど、うんうんうん。
มีมีทุกที่ นะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่ลองกันเลยดีกว่า
はい。
นี่
はじめは
อ่า
扉を開けます。
อ่า อันนี้ก็เขาก็จะบอกขั้นตอนเลยนะ นี่
はい。
เรียงกันให้ทำอะไร
開く。
อ่า
で、入れて、
อืม
で、閉めます。
อืม อันนี้ก็ปิดตอนปิดมันก็จะมีเสียงตึ๊ดด้วยนะ
たら、
เนี่ย
ใช่
ดูฟัง เนี่ยนะ ก็คือแบบว่าปิดสนิทแล้วใช่ไหม
うん。
อืม
入れて。すごい音。
อ๋อ แลกได้สิบเหรียญนะ ดีนะ ปกติ ถ้าไม่มีที่แลกเหรียญก็ต้องเอาเหรียญมาเองเยอะๆนะ
そうそう。タイはそうじゃない、大体。
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่
私เคยนะ
ใช่เหรอไม่เคยซักเครื่องที่หยอดเหรียญ
เออ
เคยซักแค่ครั้งเดียว
อ๋อสิบบาทยี่สิบบาท
ยี่ใช่ใช่ ถูกนะ ถูกมากอืม
ถูก じゃあ、これ選択します。
อ่า
さんばん。
อ่า เลือกเบอร์สาม
はっぴゃくえん。
แล้วก็หยอดเหรียญ
はい。ご、แปด
ปึ๊บ อ่า สี่สิบนาที
สี่สิบ
สี่สิบห้านาทีนะ
そう。
เราก็รอ โห นานมากนะ
นานนะ
อืม ระหว่างที่เขานั่งรอกัน สี่สิบ สี่สิบกว่านาทีเงี้ย บางคนก็รอนะ คนญี่ปุ่นบางคนก็รอนะ
ね。
ดูดิเขาก็จะเตรียมพวก
うん。
เอ่อ อะไรนะ หนังสือการ์ตูน
漫画。
เอ่อ หนังสือการ์ตูนไว้ให้อ่าน แล้วก็พวก อะไรอ่ะ เนี่ย หนังสือนิตยสารต่างๆนะ
雑誌。
เออ เนี่ย ทำคงทำข้าวเงี้ย เออ เขามีบริการเห็นไหม
ね。
นี่ดูนะ อ่านก็อ่านไปฮะ
うん。
เออแล้วก็มีอะไรอีก ส่วนมากอันนี้มันมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นร้านเล็กๆไงฮะก็เลยถ้าเป็นร้านใหญ่ๆเขาก็จะมีอะไรที่แบบเออเป็นนั่งมีปลั๊กแค่ให้เสียบชาร์จคอมอะไรอย่างเงี้ยก็มีฮะแล้วก็เนาะก็มีหนังสือการ์ตูนอะไรประมาณเนี้ยนะ
うん。ใช่ 男も女も両方読めるのある。
อันนี้คืออีกอย่างที่พิเศษนะฮะคือการที่การมาซักของเยอะๆแล้วลืมของเนี่ย
うんうん。
เขาก็มีอันนี้ฮะวาซูเรโมโนนะฮะอ่านว่าวาซูเรโมโนนะฮะก็คือแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าถ้าภายในสิบวันยังไม่มาเอาเนี่ยเขาก็จะทิ้งเหรอ
ใช่
เออสิบวันนะฮะเหมือนเขาก็จะวางไว้ตรงนี้นะฮะแบบว่าเฮ้ยถุงเท้าเราหายไปไหนคู่นึงหรือว่าเออผ้าเราหายไปไหนผืนนึงตอนที่เราซักนะฮะตอนที่เราเก็บตอนที่เราเก็บของมาใช่ตอนที่เราเก็บของมาแล้วเอากลับบ้านไปแล้วเราเอ้ยถุงเท้าหายไปไหนข้างนึงวะเขาก็จะเหมือนแบบให้เรานึกได้ว่าเออเราลืมไว้ที่นี่เขาก็จะมาวางไว้ตรงที่วาซูเรโมโนนี่ฮะวาซูเรโมโนนะ
เออ 忘れ物。
วางไว้แต่ก็ไม่มีใครขโมยหรอกใช่ไหมเขาก็วางไว้แล้วคนคนที่มาซักเขาใครเขาจะเอาใช่ไหม
ใช่ เออ
ถุงเท้าข้างหนึ่งกับผ้าสองสามผืนนะฮะเดี๋ยวผมพาออกไปดูดินี่ดีกว่านะพาออกมาดูนะฮะคนที่อย่างเช่นคนที่เช่าอพาร์ตเมนต์นะฮะอพาร์ตเมนต์หลายๆหลายๆคนนะส่วนมากอันนี้มันเป็นบ้านอันนี้มันเป็นบ้านแต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์น่ะเล็กๆที่อยู่คนเดียวบางคนเขาไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องซักผ้ามาไว้ในบ้านได้นะฮะเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดพื้นที่มันเล็กมากใช่ไหมกะ
อืม ใช่
พื้นที่เล็กปุ๊บก็ไม่สามารถวางเครื่องซักผ้าได้ทุกคนก็เลยต้องเอ่อมาซักที่ร้านนะฮะ
อืม
แล้วร้านนี้ก็แบบมันก็เป็นร้านที่ที่ที่มีทุกที่อยู่แล้วอะฮะ
ใช่มีทุกที่
อันนี้เราก็สำหรับใครที่ชอบร้อนแล้วแบบเฮ้ยอยากสูบบุหรี่เลยอยากสูบบุหรี่อย่างเงี้ยแล้วก็ <sighs> มานั่งจุดบุหรี่นะฮะจุดบุหรี่ได้นะฮะนี่ให้สูบบุหรี่เพราะว่าญี่ปุ่นนะฮะอย่างหนึ่งก็คือเราไม่สามารถที่จะเดินไปข้างทางแล้วสูบบุหรี่สูบบุหรี่ไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าเป็นการที่เสียมารยาทมากนะในญี่ปุ่นนะฮะอืมเนี่ยตอนนี้นะฮะระหว่างรอนะฮะเราก็มาซื้อเขาเรียกว่าผงซักฟอกเหรอแต่ว่าผงซักฟอกที่ที่มันเคยดังขึ้นมามันคืออันนี้ฮะทุกคนอันนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นก้อนเลยที่แบบว่ามีทั้ง
ใช่ そう
มีทั้งผงซักฟอกแล้วก็อะไรผ้านุ่มๆอ่ะไม่ใช่
違う。
เอาแค่ผงซักฟอกอย่างเดียวใช่ไหม
うん。
ปกติอ่ะมันจะเป็นผงผงแบบยังไงนะนี่นี่แฟบอย่างเงี้ยปกติมันจะเป็นผงผงงี้ครับกับน้ำใช่ไหมผงผงที่คนไทยเราใช้พวกเออเขาเรียกว่าอะไรแฟบอะไรพวกนั้นนะเออแต่ว่าอันเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็นนวัตกรรมใหม่นะเป็นก้อนๆนะของญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่
ซึ่งญี่ปุ่นน่าจะเป็นคนคิดนะเนาะ อืม
そう。
อย่างเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะฮะสองอันนี้นะฮะ อันนี้นะฮะเป็นแบบสกปรกมาก แบบว่าติดอะไรมาไม่รู้ว่าสกปรกเอาอันเนี้ยใช้อันเนี้ยดีนะฮะ
うん。
สีนี้นะฮะ สีฟ้า แต่ถ้าสีเขียวเนี่ย คือหมายความว่าถ้าคุณฝนตกหรือว่าไม่มีที่ตากข้างนอกอ่ะ
うん。
คุณใส่ใช้อันเนี้ยแล้วคุณไปตากในห้องอ่ะ ก็ยังไม่มีกลิ่นอับ
ใช่
เข้าใจไหมเออ แล้วก็นะฮะ คือมีมันมันไม่ใช่เหมือนกันนะ มันมันต่างกันนะทุกคน แล้วก็อันนี้นะฮะ อันนี้เป็นสีชมพูนะฮะ สีชมพูจะเป็นแบบว่ายังไงกะ
หอม
จะหอมมากฮะ จะเป็นกลิ่นแบบพวกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน
ใช่
เออเขาก็แบบนวัตกรรมเขาก็แปลกๆดีนะ อันนี้ก็เหมือนกันปะ
อันนี้はこれなくなったらこの中入れられる。詰め替え用。
อ๋อหมายความว่าอันเนี้ยเป็นตัวเติมนะฮะ คือตัวกล่องมันจะแพงนะฮะ เวลาเอาเอาไปไปร้านซัก เอาไปร้านซักผ้าอย่างเงี้ยทุกคน คือเขาเขาก็เลยออกออกแบบมาสองอันก็คือ ถ้าใช้ในกล่องหมดแล้วอะคุณไม่ต้องซื้อกล่องใหม่ แต่คุณซื้อตัวถุงอะที่ถูกกว่า
うん。ใช่
และเยอะกว่า
ใช่
มาเติมใส่กล่อง แล้วคุณเอาเอาออกไปข้างนอกได้นะฮะ เออ
はちじゅうごえんでございます。
เอ้ยอีหรือ
はい。じゃあそろそろできたと思いますので、見に行きましょう。あ、終わってる。
เสร็จแล้วนะ
どうやって、あ、こうか。
อ๋อโหสุดยอดเลยอะร้อนเลยอะดูดิทุกคน ร้อนมากอะเนี่ยอ่า
これどう？いい匂いしてる？
ต้องดมอ่ะ ก็มันเป็นกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นร้อนๆอะ
เหรอ
<laughs> มันไม่ มันไม่ได้มีกลิ่นอะไรอะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ
อ๋อ
อบผ้าเสร็จเป็นกลิ่นกลิ่นอบผ้า
でもこれシワシワだよた。
เออ ก็ต้องรีดใช่ไหม
えー、ないじゃん。
<laughs> ไปร้านคลีนนิ่งดิ
โอ้ยไม่เอา
นี่เป็นอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โห
あったかい。
อืมอันนี้เราไม่ได้ใช้กับผ้าม่านนะ แต่เราซื้อมาเปิดให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไงนะทุกคน นี่ โห เป็นอย่างนี้นะนี่ดูดิ
そう。
เป็นอย่างนี้เลยอะ
かわいい。
เออคือมันเป็นมีพลาสติกด้วยนะ ไม่เป็นไรเหรอไอ้กะ
これ溶けるんだよ。
อ๋อเหรอ
うん。
อ๋อพลาสติกนี้
そのままโยน 入れて。
คือมันมันก็จะผสมไปกับน้ำเลยอะนะ
そうそうそう。
ดูดิ โห เยอะมากเลยนะ
โอ้ยนิ่ม
ดูดิ
เฮ้ยนิ่ม
นิ่มด้วยหอมด้วย อ่าสั่งเปิดประตูสั่งเปิดประตู
โอ้ยเชี่ย
นี่ เขาญี่ปุ่นเขาแบบว่ามีบริการแบบนี้แล้วก็มีหลายๆที่นะ
อืม
มาทำให้ทุกคนเนี่ยมีการซักผ้าที่สะดวกมากขึ้นเนาะใช่ไหมกะ
อืม
อืมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ
อืม
แต่ว่าพระจันทร์สวยมากอะเห็นปะ
เห็น
พระจันทร์
นิดหน่อย
เออไปบ๊ายบายพระจันทร์เนี่ยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย